มายามซ้อนนะครับ อันนี้ ปล่อยน้ำไฮ่นาลงแล้ว ปลาลงนาเด้อครับ อันนี้ มายามซ้อนยามซั้งแล้วครับ นี่คืออุปกรณ์ครับนี่ อุปกรณ์เสื้อปลาครับ นี่ครับ นี่ครับ น้ำปลากำลังลอยอยู่ครับเนี่ย เบิ่งดูครับ มันเฮาอยู่บ่นี่ เฮาอยู่บ่น้อ ปลานี่เฮาอยู่บ่ อ่ะ พอได้อยู่ครับพี่น้องครับ ลงมา ครับ นี่ครับ ปลาเข็งน้อยครับพี่น้อง ครับ ปลาค่อน้อยครับ พอได้ปิ้ง พอได้แกง พอได้ทอดอยู่ครับพี่น้อง ข้าวก็งามแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ได้ นี่ครับ งามบ่ครับพี่น้อง ข้าวงามเด้ครับปีนี้